เอาแล้วเอาแล้วครับ
ออกแล้ว เอาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย เสียวว้ยเสียวว้ย อ้าว มีออกท้ายอยู่หนึ่งคันนะครับ
ช้ามาหนึ่งคันด้วยนะครับเดี๋ยวรอบแรกนั้นเราจะดูครับว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำสำหรับ วี ไอ พี Monster นะครับ
อ่าและตอนนี้นะครับนักแข่งทุกคนเนี่ยใส่กันมันหยดเต็มอิ่มเลยนะครับ
ใส่กันยับหวานเจี๊ยบ <laughs> ภาษาไว้แล้วก็หวานเจี๊ยบ เอาละครับตอนนี้ วี ไอ พี รุ่นแรกนะครับเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันก่อนนะครับ เอาละครับมากันแล้วไล่เลียงเคียงกันมาตอนนี้เรายังมองไม่เห็นนะครับว่าใครขึ้นใครขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ มีออกช้าด้วยนะครับ
อ้าวไม่ใช่ออกช้ามาไม่ทัน
มาไม่ทันตื่นสายสิท่า
มาไม่ทัน โอ้โหตื่นสายโอ้สจโขนักแข่งของสจโขเป็นอย่างนี้หรอ
เป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
เป็นแท็กซี่บ่มุดเจ้าเป็นแท็กซี่บ่สจโขบอกโอ้ยกูละขำ กูไม่ไม่
ครับ
ไม่ภาษาไทยไม่ได้บอกว่ากูละขำนะพอมาที่นี่วะโอ้ยกูสีหัว
ตื่นสาย มาแล้วครับพรเทพครับสุดโตครับมาแล้ว
ให้ มาแล้ว ให้กูหัวซะต่อให้กูหัวซะ
โอ้ย
ตื่นสวยครับ
เรามาทางภาคอีสานเราก็มีบรรยายเสียงอะไรเรียกว่าเสียงพื้นบ้านมาแล้ว
อ่า มาแล้ว หกสิบเก้าโอ้
โอ้
ย
ย
อุตส่าห์นับที่หนึ่งโอ้ยหามันเอ้ยลูกของแม่ลูกพ่อว่าขอนจีขอนจีพูดกับเปียกแซงไปแล้ว
เอา เอาแล้วครับผู้กำกับเปียกครับขึ้นไปแล้วใช่ไหมหมายเลขหนึ่ง
อ่า และตามด้วยดังมังกรครับที่สามแล้วก็หมายเลขสองครับโต้ยโคขุนครับสี่สองครับตามมาเลยนะครับอ้าว
เอาละเต้ เอาละเต้สำหรับผู้กำกับเปียกบอกหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเพราะว่าก๊อตก๊อตจิลม
ไปแล้ว ล้มนะฮะแหม
ก๊อตจิลม
แล้วทีมงานเสร็จผมเป็นไงครับไล่เลียงเคียงกันมา
บอกหัวสุขัน หัวสุขัน เอ้าเพิ่งจะมาก็มีเสียโอโอ้
ตื่นสาย
ตื่นสวยตื่นสวยโอ
เอาละครับตอนนี้การแข่งขัน้ห้ารอบนะครับห้ารอบสนาม
เสียโอ
สีห้านาทีกับอีกสองรอบสนาม
เสียโอ สนธยาพืชผล
สนธยาพืชผล
เสียโอสนธยาพืชผล
ครับตื่นสาย
เนี่ย บักสร้างเห็นรถที่ไหนเล่าหัวกระมาเหรอเป็นนี่หยังเหรอเสียโอคือเป็นคนแท็กซี่
หมายเลขสิบเอ็ดเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับหมายเลขสิบเอ็ดที่ผู้นำนะครับผู้นำน่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับเปียก
ผู้กำกับเปียกนะครับ
พี่เปียกขุนพลพยัคฆ์ภูพาน
ครับ
อ่า โอ้โหแบบนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้
ครับ บรรยากาศของสนามเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งณมุกดาหารครับ
เออ
รู้จักแล้วจะรักเองนะฮะ
รักทั้งสจโขด้วย
น่ารักมากครับขอบคุณนะครับลาบปลาที่อร่อยอร่อย
แซ่บคัก
ครับเป็นปลาตัวเมียที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนด้วย
นอกจากนั้นแล้วมีการแหย่ไข่ด้วย
อาไข่มดแดง
เอาไข่มดแดงมาให้เรากิน
เขาเรียกว่าเป็นบุญปากนะฮะ
พี่ พี่
เอา
มาแล้วดังมังกรครับตามด้วยผู้กำกับเปียก
อ่าผู้กำกับเปียก
ยี่สิบสามแล้วก็สองนะโอ้โห
โอ้นี่ขนาดหกสิบกว่าแล้วนะครับยังร้อนแรงขนาดนี้นะครับสำหรับผู้กำกับเปียกนะครับ
ร้อนพอสมควร
ร้อน
อากาศมันร้อนด้วย
ร้อนแล้วแรงด้วย
กรุงเทพอากาศร้อน
ที่ยืนอยู่หน้าผู้บรรยายนี่คืออะไรช้างสุรินทร์
ช่างช้าง
ช่างช้างสุรินทร์
ช่างช้างเกรงเกรง เขาเรียกว่าช้างอะไรนะเขาเรียกช้างอะไรเขาเรียก ท่าตูมบอกผมไม่ใช่ท่าตูมเขาเขาสีขอสีขอ
ช้างทางวัด
สร้างสีขอ
อ๋อ
สีสีขอตังอย่างเดียวเลย
ไว้
<laughs>
ไปอยู่กับบักตุ้ยด้วย
ตุ้ยไหน
ตุ้ยเต่าถึก
โอ้โห
วันนี้เราบรรยายอยู่ในรถโมบายของรถตู้นะอาจจะไม่เห็นเรานะครับ
เอา เอาสี่สี่หนึ่งก็เพิ่งมาเฮียคิวโมดิฟายคิวโมดิฟาย บอดี้โฟดีโมดิฟาย เอาแล้วเอาแล้วเอาดูไปดูมาแล้ว จะรู้ไหมเนี่ยใครมาที่หนึ่งที่สองแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังสับสนยังว้าวุ่นอยู่นะ
งง งงเบิด
เออก็คุณพูดแต่ภาษาอีสานค่อยก็ว้าวุ่นไปหมดเลย
งงเบิดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
งงเบิดแล้วบัตรซุนเนี่ยเฮ็ดจังไดเนาะ
รุ่นนี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เกียรติโกนั้นมีความสุขมากที่สุดนะฮะ
โอ้โห
เดินยืนยิ้มสนุกสนานนะครับเอาอะไรครับ
เอา มันล้มอยู่หน้าโคศก
ไอ้ล้มนั่นเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าแก่เลี้ยวแก่เลี้ยวธรรมดา
เฮ้ย ก็ล้มตอนเลี้ยวอ่ะ
ฮะ ล้มแบบมีเหตุผลนะครับ
อ้าวยี่สิบสามยังคงนำอยู่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
สำหรับดังมังกรการเกษตร
โอ้
อันดับที่สองคันนี้ครับผู้กำกับเปียก
ย ดังมังกรการเกษตรนำอยู่ครับ
อ่าแล้วก็ ที่สามต้อยโคขุนครับหมายเลขสอง
ต้อยโคขุนเพิ่งล้มไปนะ
ที่สี่ ที่สี่หกสิบสองเนี่ยมาเลยนะช่างแจมแจมไดนาโมโอ้โห
ใครอ่ะผู้ใด เอาละครับไล่เรียงกันมานะครับห้ารอบสนามอ่าห้านาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับ
ห้าอันดับจะได้ยืนโพเดียมนะ
ใช่ฮะ
ที่เหลือนอกนั้นยืนหน้าโพเดียมเป็นได้ไหนครับแปดหนึ่งสองเสียเสียอ้วนถูกนางงาม
พอไหวแล้ว พอไหวแล้วเสียอ้วนบอกพอไหวแล้วพอไหวแล้ว
เสียอ้วนบอกโอ้ยขี่โมคอยมุ่นแน่แยกเมิด
ที่เรามองอยู่ขณะนี้นะครับผู้กับเปียกนะครับนำอ่ะตามอยู่อันดับสองนะครับ
อ่าต้องบอกว่าในส่วนของหมายเลขที่สามเป็นผู้นำดังมังกรการเกษตร
ดังมังกรการเกษตรครับนำอยู่ครับ
อ่า อันดับที่สองนี่ตอนนี้เปลี่ยนเด๋
ฮะ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
อ่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
กำลังกำลังเบิ่งอยู่ว่าจะเป็นผู้กำกับเปียกหรือจะเป็นหมายเลขสอง
ผู้ใดอ่ะ
เสียต้อย
เสียต้อย
เสียต้อยโคขุน
เสียต้อยโคขุมบอก
อ่า
แม่นแล้วแซ่บอีแซ่บอี
อ่า เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนจะเฝ้าจะเฝ้าพลาด
อ่านี่เป็นการเรียกน้ำย่อยให้กับท่านผู้ชมนะครับ
แถวนี้เขาเรียกผมว่าไงวะ
เรียกว่า
บักภาค
บักภาค
อืมบักภาค
แปลว่า
แปลว่าอ่าพิธีกร
อ๋อ
พิธีกร
ถ้าค่อยเรียกเจ้าก็เรียกบักหำแตกเลย
อ่า คนละแบบกัน
คนละแบบ
อ้าวยี่สิบสามมาอีกแล้ว
ผู้ใดอ่ะ
ดังมังกรการเกษตร
ดังมังกรการเกษตรครับนำอยู่
อ่ายังเป็นผู้นำนะครับ
อันดับสอง
อันดับสองดูครับ
ดู
หนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเอ้าหมายเลขสองรอบนี้ต้อยต้อยมาแล้วเสียต้อยอันดับสามหกสอง
อ้าว อ่า
สร้างแจมโอ้ยผู้กับเปียกสู้สู้
ผู้ขับเปียกบอกว่า
ผู้กับเปียกสู้สู้
มัดแรงแล้ว
ที่สี่
มัดแรงแล้ว
บอเพื่อนมักเลขสี่ด้วย
จะโดนแล้วจะโดนแล้วผู้ขับเปียกโดนไปแล้วโดนอีกหนึ่งตำแหน่งแล้ว
เพื่อนมักเลขสี่
มักเลขสี่บอก
มักสี
อ๋อสี่ก็ปียนัทเกิดสิริดิ
่ อ่า ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับมังกรลาดดาว
อ่าประมาณ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็ตำแหน่งหัวกระสิเปลี่ยน
ครับ
หัวกระสิเปลี่ยนรางวัลก็มีให้บอกเด้
แล้ว
รางวัลมีบอกอยู่เดี๋ยวรางวัลน่ะ
รางวัลตรงนี้นะครับ
อ่าเพราะว่า ถ้วยรางวัลทีมแป้นข้างบนจากที่หกถึงสุดท้าย ให้ถ้วยทึกไปเลย
ให้ทุกใบเลย
อ้าวโอ้ระดับ
สนับสนับสนุนโดย
สจโก
เสียโกโลน้ำตาลสหเลียงครับพี่คนนี้มีแต่ให้
ครับผม อ่า เราบอกว่าเต็มที่เลยจริงๆนะครับ
ก็ให้เสียโกเรามีสุขภาพแข็งแรงครับ
แล้วแล้วแข่งจับจับเวลาด้วยนะ
จับไหม
จับดิ
อ้ามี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 เบียดกันเล็กน้อย
ห้าห้านาทีสองรอบนะ
ห้านาทีกับอีกสองรอบสนาม
แน่นอน
เดี๋ยวดูระบบการหายใจผู้กำกับเปียกดิ
เดี๋ยวต้องดูยี่สิบสามยังไม่มา ยี่สิบสามยังไม่มา
มาไหม
ดังมังกรการเกษตร
มายัง
ยัง
และสี่สี่หนึ่งนี่ใคร
นี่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 
นี่เหรอ
ดังมังกรการเกษตร
ใช่ไหมขึ้นมาเป็นนำแล้วเหรอ
อ่า อันดับที่หนึ่ง
โอ้
น็อกรอบแล้ว
น็อกด้วยนะมีการน็อกรอบด้วย
น็อกรอบหนึ่ง น็อกรอบหนึ่งแปดเจ็ดนะครับอันดับสองนี่นี่เบอร์สองเนี่ยอันดับสอง เนี่ย
ผู้ใดอ่ะ
เสียต้อยเสียต้อย
เสียต้อยบ่
อ่า อันดับสามเนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยน
เปลี่ยนผู้ใด
ดัก
จักจักบ่โห
เอออะไรอย่างนั้นแหละจัก
ไฟบ่โห
โอ้ยผู้กำกับเปลี่ยน
เลยหนึ่งรอบสนามครับ
รู้สึกว่าแขนขาเริ่มอ่อนแรง
เริ่มอ่อนล้า
ผู้กำกับเพียงแขนขาเริ่มอ่อนแล้ว
เริ่มแล้ว
ซื้อเทือเขาแข่งสามรอบ รอบนี้พ่อแม่แข่งสามรอบแข่งหานาที
ห้านาทีกับอีกสองรอบสนาม
ตาย มึง สู้ผู้สูมาเห็ดบาปกูเถอะเนาะ
<laughs>
แล้ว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 
ตุ๊ดโตเจ้าคนอีสานแม่นบ่
ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมันแล้ว
คอยคอยค้นบันไทย
คนบ้านไทย
อ่าคอยค้นบันไทย
คนอีสานที่ไม่เฮ็ดเขาเรียกว่าไม่ไม่แดกปลาล่า
นาอูดบอก นาอูดบ้านดุงบอก
ไหน
นาอูดบ้านดุงแล้วมาบอกเล่าเนี่ย
อ๋อผู้ทางภาพของเราโอ้บ้านดุง
ครับ เราบอกญี่ปุ่น
บ้านดุงนี่อยู่นอะไร
บ้านดุงอายุอุดรตัวเนาะ
อุดรขึ้นไปหนองคายได้ไหม
เออ โอ้ย
ก็ใช่บอกบอแม่นบอแม่น
อุดรกับหนองคายเขาเซียวกัน
เอาดูการแข่งขันกันต่อครับคุณตุ๊กต
อ่า
ู
ยาวไปยาวไป ยาวไป
ยาวยาวแล้วยาวแล้ว
ยาวยาวยาวกับว่ายาวยาวแล้วแต่ยาวยาวยาว
ยาวแล้วยาวแล้ว
อ่า ถ่ายรูปหลายๆเด้อเสียอูดเด้อบัดที่นี่จับผู้กับเปียนหมดแห้งนะเอาธงแดงแล้วเข้าเซ็นแล้วครับยี่สิบสามครับ อ่าเข้ามาเรียบร้อยครับเสียดังมังกร
จดด้วยเด้อ
อ่าเข้าเป็นที่หนึ่งครับ
ครับ
อันดับที่สองครับมา